รถเครื่องมีอาการ คันเร่งค้าง ต้องถอดชุด จ่ายน้ำมัน แล้วก็ชุดคันเร่งตรงนี้ครับ ออกมาทำความสะอาดครับ เนี่ยฮะ ชุดจ่ายน้ำมันครับนะฮะ สกปรกครับมีคราบฝุ่นคราบ น้ำมันฮะ ต้องถอดออกมา ทำความสะอาดให้หมดเลยครับ เนี่ยชุด ชุดจ่ายน้ำมันนะครับ มีคราบสกปรกเยอะเลยครับเนี่ยฮะต้องถอดมาล้างครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะถอดเฟรมออกครับนะถอดเฟรมออกเราก็จะมา ขันน็อตฮะ ขันน็อต เอาสายนะสายยึดต่างๆออกครับ จะได้ถอดน็อตได้สะดวกครับเนี่ย ชุดนี้ก็จะเป็นชุด โช้คครับผม นะชุดโช้ค เวลาเครื่องเย็นนะเราก็จะเปิดโช้คตัวนี้ ให้มีแรงดันน้ำมันนะ สตาร์ทเครื่องก็จะติดครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวาล์ว ปิดเปิด ถังน้ำมันฮะปิดเปิดน้ำมันเข้า ชุดจ่ายน้ำมัน เพื่อส่งต่อไปยังห้องเผาไหม้ครับ นะฮะ ทีนี้เราก็จะขันน็อตออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะมาดูตัวนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ปลายสายของคันเร่งครับ เราก็จะเปิด ขัน ตัวล็อกนะฮะ ตัวล็อก ฮะคลายออกครับ ตัวนี้ จะล็อกคันเร่งไว้ฮะกับชุดจ่ายน้ำมันฮะ ปลายคันเร่งก็จะเป็นแท่ง นะฮะแท่ง ปิดเปิดบังคับ การจ่ายน้ำมันมากน้อยตามที่เราบิดคันเร่งครับนะฮะ เราจะขันขันออกมาครับ นะเอาเอาสาย มะกองออกก่อนนะสายมะกองออก จะได้ถอดฝาง่ายๆครับนะฮะ ถอดฝาเสร็จแล้วดึงออกมาครับก็จะเป็นแท่งนะฮะ แท่งบังคับการจ่ายน้ำมัน ไปที่ชุดจ่ายน้ำมันฮะ ที่ปลายคันเร่งนะฮะ จ่ายมากจ่ายน้อยตามแรงบิดคันเร่งครับ นะฮะ นี่ก็จะเป็นชุด จ่ายน้ำมันไปห้องเผาไหม้ครับ ที่ต้องถอดออกมาทำความสะอาดครับเนี่ยถอดออกมานี่ขันน็อต อุปกรณ์กลไกฮะกลไก ของชุดจ่ายน้ำมัน ก็มีคราบเศษฝุ่นสกปรกเราก็ทำความสะอาดให้หมดนะ นะ ส่วนประกอบของกลไก เนี่ย ในชุดจ่ายน้ำมัน ก็จะเป็น ส่วนต่างๆของกลไกนะครับเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดโช้คครับ ชุดโช้คเวลาเครื่องเย็นนะ เครื่องเย็นสตาร์ทไม่ติดแล้วก็จะเปิด ตัวโช้คตัวนี้ เพื่อให้เกิดแรงดันน้ำมันครับ รถก็จะสตาร์ทติดง่ายครับเวลาเครื่องเย็น นะ ก็จะมีสายโช้ค คอยดึงนะ นะ ก็จะให้ดู ระบบกลไกครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็ถ้าวิธีล้างก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งฮะ จะทำอีกคลิปหนึ่งให้เห็นการทำงานของระบบจ่ายน้ำมัน ถอดน็อตเปิดฝาออกมาจะเป็นลักษณะไหนครับอุปกรณ์และกลไกในการทำงานในการจ่ายน้ำมัน ก็จะมีถ้วยครับ อันนี้จะเป็นเป็นถ้วยฮะ ก็จะมีคราบเศษฝุ่นฮะเศษคราบที่เราต้องล้างออก แล้วก็จะมีช่อง แรงดันน้ำมันออกที่น้ำมันที่เกินฮะที่เป็นส่วนเกินไม่ได้ใช้ มีเศษฝุ่นฮะก็จะออกทางทั้งสายดำๆเนี่ยทางท่อนี้ เป็นระบบกลไกการทำงานครับ เราก็จะดูตำแหน่งฮะ ทำความสะอาดเสร็จเราก็จะดูตำแหน่งในการประกอบ กับที่เดิมฮะ ทุกชิ้นส่วนนะฮะเราต้องถอดออกมาหมดเลยแล้วก็ทำความสะอาดให้หมด นะก็ประกอบเข้าที่เดิมครับเข้าตำแหน่งเดิม นะฮะ ขันน็อตยึดเข้าตำแหน่งเดิมก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ เราก็ ประกอบ ไปทีละขั้นนะ ประกอบเข้าทีละขั้น ให้ไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม ก็จะต้องใจเย็นๆนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องใจเย็นๆ เพราะว่าเราไม่ได้ถอดบ่อยฮะ เราต้องค่อยๆทำไปทีละขั้นนะฮะ ขันน็อตให้แน่นนะ ถ้าไม่แน่นน้ำมันจะซึมออกมาครับ แล้วเราก็ประกอบเข้าไปทีละขั้นนะทำไปทีละขั้นนะต้องใจเย็นๆครับใจร้อนไม่ได้ครับขั้นตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเรารีบประกอบใจร้อนอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ช่างที่ทำเป็นประจำฮะนานๆเราถอดล้างที ต้องใจเย็นๆครับขั้นตอนนี้ค่อยๆประกอบเข้าไปทีละขั้นตอน จัดตำแหน่งให้อยู่ในตำแหน่งปกติฮะตำแหน่งเดิมครับ ก็จะมี อุปกรณ์กลไกฮะใส่ให้ครบครับ กันน้ำมันซึมครับซีลกันน้ำมันซึม แล้วก็ ขันน็อตฮะขันน็อตให้เข้าตำแหน่งเดิม นานๆถอดทีก็จะ ช้าหน่อยครับ เราก็ ค่อยๆทำ ค่อยทำไปทีละขั้น ก็จะขันน็อตฮะ ขันน็อตยึดกับห้องเผาไหม้ครับชุดจ่ายกับห้องเผาไหม้ ก็จะมีน็อตอยู่สองฝั่งฮะ ก็ค่อยๆขันน็อตครับเราก็จะค่อยๆขันน็อตเข้าไปให้แน่น แล้วก็ตรวจเช็ค ตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง เพื่อความเรียบร้อยครับ รถใช้มานานๆก็จะเกิดคราบฝุ่นฮะ คราบฝุ่นคราบน้ำมัน ระบบกลไกก็อาจจะทำงานผิดพลาดได้ครับ ขันฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยก็ไปขันอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็ทำไปทีละขั้นนะ ต้องใจเย็นๆครับ ใจร้อนไม่ได้ครับ ถ้าใจร้อนจะอาจจะเกิดความผิดพลาดครับ ขันน็อตเสร็จแล้วเราก็จะมาจ่ายเราก็จะมาใส่ ชุด ชุดเข็มฮะ สายคันเร่งฮะแท่งเข็มบังคับการจ่ายน้ำมันฮะ ก็จะ ต้องค่อยๆใส่ครับ ต้องใจเย็นๆค่อยๆใส่ ก็จะ มันจะยากหน่อยฮะเพราะว่า เราไม่ได้ถอด เป็นประจำฮะนานๆถอดที เราต้องดูตำแหน่งฮะมันจะมีตำแหน่ง ตำแหน่งของเข็มจ่ายน้ำมันฮะ ต้องใส่ให้ตรงล็อกตรงตำแหน่งครับ ก็ก็จะนานหน่อยฮะ แต่ใช้เวลาหน่อยต้องค่อยๆใส่ครับ ก็จะเป็นฝาเกลียวน็อตยึดฮะ ใส่ตรงตำแหน่งก็จะเป็นฝาหมุนฝาเกลียวน็อตยึด แต่จะจะใส่จะใส่ยากหน่อยฮะเพราะว่าเรา นานๆถอดทีหนึ่ง ถ้าใส่ไม่ตรงจุดไม่ตรงตำแหน่ง สปริงก็จะดันฮะ จะขันน็อตยึดไม่ได้ครับ ต้องใส่ให้ตรงจุดตรงตำแหน่งตรงล็อก ก็จะฝัดขันน็อต ได้ง่ายหน่อยฮะ ก็ขันขันน็อตยึด ฝาให้แน่นนะแล้วก็ไปดึงปลายคันเร่งที่แฮนด์นะเช็คดูว่าคล่องไหม นะ ถ้าคล่องก็จะเข้าที่ครับ ถ้าไม่คล่องก็ถอดใส่ใหม่ฮะ ถอดใส่ใหม่ให้ตรงตำแหน่ง ถ้าตรงตำแหน่งก็จะ ดึงที่ปลายสายที่แฮนด์ ที่มือบิดมันจะลื่นจะคล่อง ถ้าฝืดจะผิดตำแหน่งครับ ก็เรียบร้อยฮะเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาประกอบ ประกอบชุดฮะ ชุดคันเร่งฮะชุดมือ ที่เราบิดคันเร่ง ประกอบเข้าประกอบเข้าตำแหน่งเดิมครับ ตำแหน่งเดิม ก็จะขันน็อตยึดฮะตัวล็อก ใส่ ใส่ที่ตัวล็อกฮะใส่ปลายคันเร่งที่ตัวล็อกมือบิด แล้วก็ ยึดน็อตฮะ ยึดน็อตกับแฮนด์ ก็ต้องใส่ให้ถูกตำแหน่งครับถ้าใส่ผิดตำแหน่งมันจะฝืดครับ จะหมุนจะไม่คล่องฮะ ถ้าใส่ถูกตำแหน่งมันจะลื่นครับมันจะบิด จะลื่น ก็ต้องใจเย็นๆช้าๆครับ พอใส่ชุดคันเร่งเสร็จแล้วก็ใส่ชุดเรือนไมล์ฮะอ่าใส่ชุดเรือนไมล์เสร็จแล้วก็ใส่ชุดโคมไฟด้านหน้าครับ ประกอบโคมไฟด้านหน้าเข้าตำแหน่งเดิมครับ ก็จะมีน็อตยึดในทุกส่วนฮะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเปิดโช้ค การทำงานของโช้คว่าลื่นไหม แล้วก็เช็คระบบไฟครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำมันก็เราก็จะมาลองบิดคันเร่งดูว่าลื่นไหม ประกอบเสร็จ เฟรมเสร็จเราก็มาลองสตาร์ทดูครับ เครื่องก็จะทำงานเป็นปกติครับอาการสตาร์ทเร่งค้างก็จะหายไปครับ ขอบคุณครับ